Emang lagi cantik.
นี่นะครับ มาดูขอนผี46ครับ ตี๋เดอะแรปเปอร์ ชุดคิด 62 ครับ จะขี่โชว์ให้ดูนะครับ มันยากตรงไหนครับ นี่เลี้ยงมาด้วยลำแข้งนะครับ คนนี้ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย กูเสียหมดนะเว้ย เฮ้ย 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 กูว่าแล้ว เสียกูหมดไอ้ตี๋ กูอุตส่าห์โฆษณาไว้เยอะมึงเนี่ย
มาแล้ว ตี๋อะไรซิ่งครับ อะไร เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ว้าย ว้าย ว้าย
มาอีกคันหนึ่งนะครับ ตี๋เดอะแรปเปอร์
พลังชุดคิดครับ
พลังชุดคิด LN 62 ครับ อย่านะ อย่านะ อย่า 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 รอดไปรอด รอดไปรอด
ตี๋เดอะแรปเปอร์
สุรชัย แซ่ด่านครับ ว้าย กูว่าแล้ว ไปไหนกันเมื่อกี้ พอละ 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 โอ้